สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวละคร บีฮยองรังนะครับ ตัว EVO ตัวที่แจกฟรีครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันเก่งแค่ไหนนะครับ โอ้ว่าแต่ตัวนี้มันอายุเท่าไหร่เนี่ย ผมขาวเชียว มาดูที่จี้เครื่องรางก่อนเลยนะครับ ชิ้นแรกก็ใส่เป็นหมวกนะครับ ใส่หมวกอะไรก็ได้ครับ ได้มือใหม่ ชิ้นที่2ก็พวก สร้างแรงม้าครับ ส่วนชิ้นที่3อันนี้ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ใส่เป็น อันนี้ก็ได้นะครับ มันคล้ายๆกัน อันไหนเอ่ย เอาให้หาไม่เจอ เอาเฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่ได้ขายทิ้งนะ ผมว่าผมลนนะ อันนี้ครับ ใครมีก็ใช้อันนี้แทนก็ได้ครับ มันคล้ายๆกันครับ แค่นี้มันจะดูแบบเฟี้ยวกว่าเท่านั้นครับ มันจะดูดีกว่าเลยครับ อันนี้ของฟรีครับ ถ้าใครมีก็ใส่อันนี้ได้ครับ ส่วนชิ้นที่3นี่ก็ใส่พวกแม่เหล็กนะครับ skill มันนะครับ ใน turn ชั้นมันตก landmark ของฉันโอกาส 65% ถ้าตัวนี้มันตก landmark ตัวเองนะครับ มันจะสร้าง landmark ทันทีครับ มันจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ใน map ครับ แล้วก็สร้าง landmark ทันที แล้วก็รับ 50% การ recharge นะครับ recharge คืออะไร ก็คือ อันนี้ครับ มันจะมีคำว่า2ครั้งใช่ไหมมันใช้ได้2ครั้ง ถ้าเรา recharge แล้วมันจะชาร์จกลับมาเป็น2ครั้งใหม่ครับ สมมติเรามีศูนย์อย่างนี้ครับ ดีนะครับอย่างนี้ อันนี้ skill ที่2เมื่อฝ่ายตรงข้าม โจมตีทาสีหรือทำลายโอกาส 70% ป้องกันเลยนะครับ ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็ skill เมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% มันจะทาสีนะครับ ทาสีกลายเป็น landmark ตัวเอง2 turn เลยนะครับ มันจะใช้ได้2ครั้ง ถ้าอยากใช้ใหม่ก็ต้อง recharge ครับ ถ้าไป กด landmark ตัวเอง แล้วก็ skill เมื่อเริ่มต้น turn ของฉัน 35% ทอยแล้วยิงลูกธนู ลูกธนูคืออะไรครับ ลูกธนูสมมติเรายิงไปพื้นที่ว่างมันก็จะสร้างเป็น landmark ทันที แต่ถ้าเรายิงไปพื้นที่ศัตรูมันก็จะเปลี่ยนสี landmark ศัตรูนะครับ เป็นสีของเรา ภายใน2 turn ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเล่นในเกมเป็นยังไงครับ โอ้ เรามาเจอกับตัวใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ตัวนี้มันแก้ทางตัวใหม่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจทีมงานเหมือนกันเขาจะแจกตัวฟรีมาแก้ทางตัว ใหม่เพื่อ ทำเพื่ออะไร เอาอันนี้ก็เราไม่ได้ยิงธนูนะครับ เราก็ทอยเต่าครับ ทอย10ครับ สร้างเมืองครับ โอ้เป็นเราออกนะครับ สร้าง landmark ไปเลยครับ มานี้นะครับ มันเป็นความสามารถจี้ผมไม่ใช่ความสามารถการ์ด ในกดคู่คี่ได้นะครับเพื่อความทอยแม่นยำ พอดีผมทอยทีไรแล้วมันไม่ชอบออกตามจริงครับ อันนี้ต้องใช้แบบนี้ ต่อไปก็ อะไรก็ได้ครับ โอ้ตกแปดเลย โอ้โหเรามาดูกันนะโอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นไง โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาจะเล่นสายล้มละลายนะครับ ผมจะชนะเขาได้หรือไม่เนี่ย ตัวใหม่ผมก็ไม่ได้หานะครับ มันผม ไม่ค่อยอยากได้ ตั้งผม มันไม่ค่อยคอมโบกับตัวนี้ได้ไงครับผมเลยไม่หา เขาสร้างเมืองไม่ติด Play with me โอ้ โหเขาสร้างอะไรมาเราทุกคนเขาสร้างโล่เขามีโล่ด้วยครับ โล่นี่คืออะไรโล่นี่คือการโจมตีนะครับไม่ปล่อยยิ่งสุดนะครับ ผมจะออกเป็น กระดาษแล้วกันนะครับ โอ้ผมแพ้ครับเพื่อนๆ ผมแพ้ได้ไงเนี่ยถ้าผมแพ้แล้วเขาสามารถเลือกแลนด์มาร์คของผมแล้วก็เปลี่ยนสีดำได้ครับ เอาเลือกพื้นที่สีดำคืออะไรสีดำมันจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ แบบใครตกก็ต้องจ่ายครับประมาณนั้น ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะโอ้โหอะไรเนี่ยทอย นั่นเองครับเห็นไหมผมสร้างแลนด์มาร์คสีกับสีดำไม่ใช่ไม่ได้ เขายิงธนูไปแล้วครับ เขายิงฟิวเดอร์ซัน ไปเกมละ เหมือนเขาจะมาตกเป็นที่ส่วนกลางครับ เปิดตอนกลางคืน โอ้เอาไงดีเอากระดาษใหม่ได้ไงเขาคงฮ่าฮ่านี่ผมชนะ ชนะก็จะไง เลือกไปครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเลยครับ อันนี้เป็นการยิงธนู กดชิป ได้ไปหน่อย ยิงธนูสร้างแลนด์มาร์คเลยครับ โคตรโกงครับ ไปก่อนครับ จะออกเลยไหม ผมจะไปทาสีครับ ทาสีเมืองสีดำครับ ในแถว โอ้โหทาสีครับ เหาะเหินเดินอากาศก็คือ ถ้าเราไปที่ไหนมันก็จะสร้างแลนด์มาร์คเลยนะครับ ไปไหนดีเนี่ย ไปตรงนี้แล้วกัน เนี่ยสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติเลยครับแล้วเราตกพื้นที่ตัวเองก็เรียกไปไหนก็ได้ครับ ไปเมื่อกี้ครับ ไปไหนดีวะเนี่ย ไปสองอีกรอบนึงครับ ผมจะไปจบวิกครับ ตัวนี้มันก็เล่นล้มได้นะครับ นี่ผมเอาจี้มาเพื่อล้มไงแต่ตอนนี้ผมน่าจะวิกนะครับ โอ้เหาะเหินเดินอากาศออกแล้วครับ มานี่นะครับ โอ้ ไปไหนดีเนี่ย11แล้วไง ผมใช้คู่ขี้เปลืองมากเลยครับทุกคน เนี่ยดีชาร์จครับ ชาร์จกลับมา เหาะเหินออยแล้วครับทุกคน โอ้ ว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ไปไหนดีไปไหนดีอันนี้ไง โอ้ ผมว่าเกมอวยผมแล้วแหละ skill ออกดีขนาดนี้ ส่วนข้ามเป็น10เลยนะครับ เหมือนจี้ที่ฝ่ายข้ามใส่มันจะอะไรครับมันจะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับจี้เขาใส่จี้โหดนะครับแต่มันตกกับตัวมันไม่ค่อยโหด โล่กัน โอ้เขาไปเจ็ดครับเขาทำอะไรครับเพื่อนๆมาดูกันครับ เขาไปเล่นมาเองเหมือนเขาจะเรียกผมนะแต่ผมมีโล่ครับ โล่เหมือนกันได้ เนี่ยเขาเรียกผมโล่ผมแตกเลย ปล่อยชุดนะครับผมมั่นใจในกระดาษครับต่อยไปเลยครับ โอ้ผมแพ้ครับทุกคน อ่ะเฮ้ย แพ้2 ครั้งแล้วคน เขาจะเลือกพื้นที่ไหนครับ เขาเลือกพื้นที่นี้นะครับ ผมจะไป เหลี่ยมจบวิกในแลนด์นั้นนะครับ ไปขี้ไปเลยครับ นี่ครับ11นะครับผมจะไปลงเมืองเขาเลยนะครับ นี่ครับอย่าไปกลัวครับ ลงเมืองเขาไปเลยครับผมได้ทาสีแล้วผมจบวิกครับนี่ครับยังไงครับชนะตัวใหม่ครับตัวฟรี ไม่น่าเชื่อเลยครับ ผมไปเล่นตาเนี้ยอันนี้ผมเล่นวิกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเล่นล้มโชว์แล้วกันตานี้ ตัวโหดเลยนะครับตัวนี้ แต่ไม่น่าใช่เมนผมนะครับ ผมชอบเล่นตัวที่มันเล่นมันกว่านี้ครับ ตัวนี้เล่นสนุกครับ โอ้ผมมาเจอเทพลานะครับโอ้โหตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เทพลาครับ ไม่ใช่ลาแบบ ลา เชื้อรานะ นี่มันเทพลาครับ12ไปครับ2พื้นที่ในแถวครับ กดคู่ไปแล้วผมเป็นคนใช้เปลืองครับ โอ้102ออก4ครับ ไม่ได้ไงกัน เนี่ยรายชื่อนะครับเดี๋ยวเราจะเสี่ยงคุกครับ โอ้โหเบิ้ลอีกแล้ว โอ้ผมไม่ติดคุกผมไปเที่ยวรอบโลก เทียบลาเราเริ่มมาก็ทอย10เลยนะครับ เบิ้ล2ไป1ทีครับ เหมือนเขาจะเล่นวิกตอรี่นะครับ โอ้เขาจะทำลาย ผมไม่ทำลายแล้ว เป็นค้อนด้วยกันครับ โอ้ค้อนเหมือนกัน ถ้าเราเสมอนี้มันจะเพิ่มค่าผ่านทางทุกเมืองเลยนะครับ ถ้าเราเสมอ โอ้ผมไปดูดเขานะครับ จะไปดูดเขา เนี่ยสั่งในมาเราดูดเลยครับ เทียบลาเราไงครับ โอ้โหเทียบลาเราใช้การ์ดผมไม่มีตัดการ์ดเนี่ยครับ เล่นลำบากนิดนึง ตอนกลางคืนนะครับ ผมว่า เขาน่าจะออกกระดาษผมออกไกลกัน เอ้าออกไกลเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อเลยครับ คุณ เนโกะเวิร์ด ผมจะไปดูดเขานะครับ นี่มันเป็นการยิงธนูนี่หว่า โอ้ผมไม่ได้ดูเลย โอ้โห10ถอยแรงเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ เมืองแพงเกินครับลูกพี่ หมดตัวไปเลยดิครับเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ต้อง ผมแพ้นี่อาเลยนะครับ ผมจะไปดูดครับโอ้โหตัวเขาบังแลนด์มาร์คผมมิดเลยครับ แม่เหล็กผมไม่ออกนะครับเอ้ยออกได้ออกแล้วเดี๋ยวผมจะดูดเข้ามาแล้ว อันนี้โอ้โหเขาโดนพลังของแม่เหล็กผม หมดตัวเหมือนกันครับโอ้โห100 ล้านเอาเรื่องนะครับ เดินเหาะเหินไว้นี่นะครับ เราจะไปดูดเขานี่อีกหนึ่งรอบโอ้โห แม่เหล็กเราจะไม่ออก เขาไปเบิ้ล6นะครับโอ้โหเบิ้ลดีจังเลย โอ้ หมวกอันนี้โอ้โห หมวกอันนี้ก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย มีใครมีหมวกนี้ก็ลองใช้ดูครับผู้เล่นใหม่ หมวกดำเนี่ยครับโอ้โห เป็นชื่อที่ ครีเอทีฟมากเลยออกกระดาษนะครับ นี่แล้วก็ชนะ โอ้ จะเลือกเป็นพื้นที่นี้กันนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำซะเลยเอ้าไม่ใช่เลยมาอ่ะ ไปเลยครับ จะไปสร้างแลนด์มาร์ค ไปเก็บธนูนะครับ เหาะเหินออกเอาไหมทุกคนเหาะเหินออกไหม โอ้เหาะเหินไม่ออกนะครับทุกคน เอา12ครับ เพื่อ12 ออก9ตอนนี้เงินหนูมี300 ล้านเลยครับโอ้โหเงินเยอะครับรวยเกิน อะไรดีครับอะไรดีครับคอร์สด้วยกันครับ โอ้โหคอร์สเหมือนกัน อันนี้ยังเหมือนจะเป็นการยิงธนูนะครับไปเลยครับฟิลเดซัน การยิงธนูนี่มันจะออก 100% เลยนะครับสมมติเราทอย12มันก็ออก12ครับ ผมจะโดดเข้ามานะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ โดดนะครับ ได้การรีชาร์จมาเลย โดนโดดไปหนึ่งทีครับ เนี่ยแม่เหล็กผมใช้แม่เหล็ก S นะครับนี่ครับ 75% ออกดีเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ไปเล่นกันได้ครับ
โอ้อันดับผมแซงคุณบอลด้วย เขาใส่เสื้อส้ม เขาในเป็น FC ช่อง EVO TH นะครับ
ผมก็ขอจบไว้เพียง